เออ โดนตบเนอลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลย
ลงไปไหนลงไปไหนลงไปไหนเก็บอาวุธแป๊บนึง
เออเอา อ๋อเออ ตบมาตบกลับนะ อย่ามา อย่ามามั่นนะคะสาว เออ ต่อยแม่งสักทีดีมั่นนะ ขอร้องล่ะ
เขาอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
โอ้ อย่ากรีดอย่ากรีดค่ะ ไม่ใช่ มันกำลังจะคิวฉัน แค่นิดเดียวเท่านั้น ไม่เกินใจ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
โจ๊ก โอ้ย สวยค่ะ สวย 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 ช่วยหนูเอาล่ะทุกคน วันนี้หญิงสาวชาวไร่มาเข้าผับครั้งแรก เริ่ม
อ้าวยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะอะไรอ่ะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากทุกคน
วิ่ง วิ่งมาเจออะไรแตงกวาวิ่ง
เขา กินน้ำก่อนไม่รอแล้วนะ ฉันจะไปเปิดประตูต้นเกม หวังว่าจะยังไม่โดนพัง ไม่มีใครเปิดประตูเลยค่ะทุกคน หนูเปิดให้นะคะ
ขอไล่ทั้งวันอ่ะวันนี้บอกเลย
คน ตึงเกิน ตึงเกินไปหรือเปล่าอ่ะเธอ อุ้ยฉันขึ้นมาชั้นสองค่ะ เปิดประตูค่ะ
หาไม่เจอสิหาไม่เจอสิ
เปิดประตูให้หมด ฉ่ำ
เอามาแล้ว
แงมแงมฉันเจอกล่องแล้ว
อันนั้นไม่ยาไปอยู่ตรงนั้นแล้ว <laughs> วิ่งยาวอะวันนี้ลาก่อน
วิ่งยาวไปเลย สับตีนผีไปเลย
วิ่งยาวอ่ะ
อ่าฮะ วิ่งยาวไปเลย อ่าฮะ
เขาจะไม่ปล่อยเรือเนี่ยพยายามเข้าเนาะ
พยายามเข้านะ อุ๊ย ใครวิ่งอยู่ตรงนู้น
เขาเขาหายไปแล้วอ่ะเอาหายไปแล้วก็บ้าแล้ว
สู้เขาพ่อหนุ่มกด F ได้นะ
กด F คืออะไรอ่ะอ๋อ
นี่ เจอทูบแล้ว เจอทูบแล้วกำลังไปจุดพิธี
ก่อนจะจุดวิธีหยิบหยิบไม่ได้
โอ้ย เดี๋ยวเพิ่งตาย เออ มีคนสู่ขิตไปแล้วค่ะทุกคน
หยิบไม่ได้
โอเค สวัสดีค่ะพี่ยาม ตื่นมาใช้ชีวิตเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช้ชีวิต
อุ้ยผีอยู่ข้างหลัง ผีอยู่ข้างหลังนะ ตรงกลาง
น่า น่าจะวิ่งทั้งวันนะถ้าเพื่อนอยู่ในวงอะ <chuckles>
มีหีบอยู่ตรงนี้เราจำได้ ไม่รู้มีคนเอาไปหรือยัง อุ้ยมีคนเอาไปแล้ว อ่ะ พันสายสิญจน์ให้ค่ะ
เขายังวิ่งกันอยู่ไหมอ่ะ ไปแล้วเหรอ
ฉันกำลังสวดมนต์กับเพื่อนสาว
เอาเขาวิ่งมานี่
เอฟค่ะ เอฟ เอฟ
ไม่จะไล่เพื่อนเหรอ อันนี้เฮลลิ่ง
เดี๋ยวช่วยหาของเดี๋ยวช่วยหาให้
หายาก่อน
ยาเข็มแรกมีคนใช้ไปแล้วเหรอ
น่าจะยังอ่ะ
นี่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 ยาเข็มแรกอยู่นี่ นี่มีสองเข็มเลยตรงนอกบ้านเนี่ย มีตรงนี้ด้วย
เฮ้ยย่อเก็บยา
ยามีสองเข็ม
อัปป้าสวัสดีค่ะทุกคน
อันยองค่ะ
อ้าว เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แล้วมาทำไมแตงกวาพาเพื่อนมาด้วย
หมดท่อเลยหมดท่อ หมดท่อ ปังมาก ทำถูกต้องแล้ว มันไล่เธอ มันไม่สนใจเรา
มันไล่ ไล่สุดชีวิต
ฟาดมันเลย เอาขวดน้ำฟาดมันเลย
เข้าตู้หลับแอบ ขอวิ่งสักปีหนึ่งเอามันพัง
โซ่ขาวมียาอยู่ข้างหลังเราหนึ่งอัน
เพื่อนวิ่งออกไป มันอยู่ตรงไหนอะยาน่ะอ๋อนี่เขาอยู่
ยาอยู่ข้างหลังเรา
แล้วเราอยู่ไหนอะ <chuckles>
นี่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 
โอเค
ไปรีบใช้ยา
ฮิลลิ่ง ฮะ
ปังมาก อ้าว มีคนจุดเครื่องค่ะ คุณกิติ
มีคนจุดเครื่องค่ะ <chuckles>
เขาอุตส่าห์เก้าเก้าเอาไว้ ฉันกำลังสวด สวดแบบฉ่ำ ฉ่ำบาวซ่า
ผีไล่เพื่อนอ่ะ เอ้าแล้วทำไมเขาเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะแตงกวาช่วยด้วย ช่วยด้วย
โยนไม้มา
อันนี้โยนไม้
มันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อน
อ่ะตรงนี้
เออ โดนตบ เออ ลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลย
ลงไปไหนลงไปไหนลงไปไหนหยิบอาวุธแป๊บนึง
เออเอา อ๋อ เออ ตบมาตบกลับนะ อย่ามา อย่ามามั่นนะคะสาว ชิบหายแล้ว
เอาบัฟไปเอาบัฟไป
เอาบัฟมาแล้ว อ้าว ฉันเหนื่อยมาก ฉันเหนื่อยมากค่ะ คุณกิติ โอ๊ย ตายแล้ว ฉันวิ่ง
มาแล้วค่ะอยู่ไหนอ่ะอ๋อเจอละ
ฉันวิ่ง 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 โอ๊ย ฉันหลุด ฉันรอด ฉันปลอดภัย
หยุดนะหยุดหยุดนะเขาไล่ผิดคนนะเปล่า
ฉันกำลังสวดอยู่ข้างบนเด้อ
แตงกวาเขาจะฆ่าเนี่ยว
มา มา เขาเหมือน
แถวนี้ไม่มีของเลยอ่ะ
เขาไล่ใคร
เขาไปไหนละ
ฮึดใจเอาไว้ก่อน ฮึดใจเอาไว้ โอ้ย โอ้ย
นี่เนี่ยอ่าหอหอขอป้องกันแตงกวาน่าจะไม่รอดชีวิตนี้
อ่า รอดรอด รอดรอด
ชีวิตนี้ชีวิตนี้
รอดสิจ๊ะ
หลับหลับหลับแบบดิจิตอล
ดอกเป็นดิจิตอลเหรอ
เขาหาไม่เจอ
อยู่ไหนเอฟด้วยอย่าลืม เดี๋ยวไปช่วยฟาดผี อุ้ยนี่ไงผีอยู่ตรงนี้ ผีอยู่กับฉัน เออ ปล่อยแม่งสักทีดีมั่นนะ ขอร้องล่ะ
เขาอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
โอ้ อย่ากรีด อย่ากรีดค่ะ เออ อ้าว มันสวบฉันแล้ว
พันสายสิญจน์ก่อน
ช่วยด้วยค่ะทุกคน ผีอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณกิติ โอ้ ตายละ
วิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ผีอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ย โอ้ย
ด้านบนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันกำลังจะคิวฉัน แค่นิดเดียวเท่านั้น ไม่เกินใจ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
โจ๊ก โอ้ย สวยค่ะ สวย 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 ช่วยหนูด้วยค่ะ หนูกำลังจะตุยเย่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
อ๋อ
แตงกวา <chuckles>
อ๋อ ฉันต้องไปแล้วฉันต้องไปแล้ว เมื่อวิญญาณร้ายกายร่างไม่มีใครยับโอ๊ยตายแล้ว
เขาเขา อยู่ตรงไหนอะ เอฟหน่อย
เขาอยู่ตรงโน้นแต่เขาเขาน่าจะไปดักฉันเขาน่าจะรู้ดี
โอเค ทุกคนอยู่นี่หมดเลย
กระทืบเขาเลยค่ะกระทืบเขาเลยอยากได้ยามาก ไปดีกว่า
ทุกคนจะตายหมดแล้ว <chuckles>
โอ้ยโอเคโอเคมันเหมือนไล่ใครอยู่
แตงกวาเอายาไหม
ใครเซอร์ใช้เลยก็ได้ใครเซอร์จะตุยเย่แล้วนี่
โอเค
โอ้ยสุดยอดมาก
ไม่ชนะหรอ
ชนะ
ชนะแบบงงๆ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เออดิว่าบอ เย่ชนะแล้ว
ถ่วงเวลาผู้คุมนานที่สุดอ๋อหอ
ปังมาก
ได้ไงก่อน